นะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาเราไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนจริงจังจริงใจ ฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจนะมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ เจอแต่คนใจดำและชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจ ฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจนะมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย อาวอนลมฝากรัก อาศัย เอวย้ายโยกสะโพกสักหน่อยนะคะ อาสาวสาว ใส่นอเพียกำนั่นไปใส่นอ ยามลมชอยมา พาจะหน่วงหนัก คิดถึงรักข้าก็นั้นกันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันแค่สุขแค่สันชิดใจชวนหากกระสุดคำควรเอาลมกับพวนยังไกลกันคำยรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครประคำมาจำนั้นแต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจผ่านคอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด วอนลมจ้าช่วยพากูรักของข้าคือจำทนฝืนจะนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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 อยู่แห่งไหนแล้วเริ่มกูใจคนเก่าก่อนลมยังคลางครวนพาจะปวนปันหนาวหนาวหนาวคราก็นั้นไปเกียงนอนอกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวได้จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลงคอย วอนลมจ้าจุพากุรักของข้าคืนจำทนฝืนจะนอนสะอื่นหนาวสวงใน ลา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 อยู่แห่งไหนแล้วเริ่มผู้ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวญพาจะปวนปันหนาวหนาวหนาวคราก็นั้นพี่เคียงนอนอกพี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวได้จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลอง มักบ้ารุ่นน้องวัดดิ เอาเวอร์ชันนี่โลดไปอย่างละเนาะ เอาจังหวะนี่โลดบ่หรือเอาซ่าก็นี่ อ๋อเพิ่นมาเตรียมแล้ว เอามักบ้ารุ่นน้องให้ใหญ่เพิ่นจักก่อนแล้วก็เจ้าภาพเพิ่นเตรียมพระเขามาแล้วมันบ่พี่อาจ้าจ้าเอามักบ้ารุ่นน้องค่ะ พิเศษพี่กำนันคนสวยนะคะ ที่ให้รางวัลมาหลักขอฟังมากกระจัดให้นะคะ เรียนเชิญค่ะเพิ่นเตรียมผ้าเขามาขอจักนิดนึงเด้อน้องลาเด้อจบจากเอาให้เจ้าภาพแล้วมวนอย่างเดียวเด้บัดนี้เด้อ ค่ะ เอาสิ่งที่ สำคัญในการเจตนารมณ์ในการสร้างน้ำทำบุญนะคะในข้าวครั้งนี้นะคะ กันย้อนว่าเจ้าภาพของเฮามีความเสื่อนะคะ
แม่น
ศรัทธาอันยิ่งใหญ่
สามเจ้าภาพใหญ่บ่เด้
ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อว่าเฮาทำดี ย่อมได้ดีทำบุญก็ย่อมได้บุญนะคะทำบุญให้ผู้ตายไปก็ย่อมได้รับผลบุญ
เอาล่ะหมอแค้นครับพี่น้องเอามีศาสตร์บ่หาศาสตร์มาป
มาลามา มีเก้าอี้บ่เนาะยืมเก้าอี้ก็ได้
ู ครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพสะดวกจักเจ้าภาพเนาะเรียนเชิญนะครับเด้อครับครับเรียนเชิญ
บ่มีศาสตร์
พี่ พิทักษ์ครับเราพี่น้องเรียนเชิญครับพี่
เอายืมเก้าอี้เนี่ยค่ะ ทั้งหมดตรง
เอาว่างผ้าเข่าซะก่อนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ คุณพี่ว่างนี่ก็ได้นะคะ ว่าเป็นพี่เจ้าภาพเขารับเบิดแล้ว <laughs> โอ้เพื่อกันยังใจจดใจจอมีความตั้งจิตตั้งใจดีเนาะคุณพี่เนาะค่ะ คุณพ่อประสิทธิ์
อีกสองเจ้าภาพท่านสะดวกบ่
มาลูบรอแถบให้บุญมาคือเจ้าแถ
โอ้รออีหลีตอนนี้พ่อประสิทธิ์ คณะเจ้าภาพลูกหลานหากสะดวกก็เลี้ยงเชิญ บนเวทีร่วม
เพื่อจะได้
ได้โอ้เอา
ชักภาพเพื่อจะได้ถ่ายภาพไปเป็นที่ระลึกนะคะ
ถ่ายรูปซะก่อน
คุณพี่อยู่กลางนะคะคุณพี่อยู่กลาง
ถ่ายรูปซะก่อนล่อพี่น้องเจ้าภาพ น้องจ๊อบตัวไหนน้องจ๊อบตัว
ลูกหลานของคุณพ่อประสิทธิ์ของเฮาเนาะค่ะ แต่งเตรียมผ้าเข่ามาแล้วมา